สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยของวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง สองห้าหกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่ สิบสี่ กันก่อนจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยเนาะจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยกสามนอยของวันที่ สิบสี่ จอยขออธิบายนิดนึงเนาะจ้าจอยบอก พี พี เอฟ ซี แล้วเนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะจ้าจอยบอกให้ พี พี เอฟ ซี ได้ วิ่งรูด ร่วมกันเนาะจ้าเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าจอยให้ พี พี เอฟ ซี ร่วมกันเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันเลยจ้าหน่วยพิเศษห้าหกรูดเนาะจ้าปกติก็ห้าหกรูด วี ไอ พี ห้าสี่วิ่งรูดจ้าผลสรุปหน่วยพิเศษบนห้าห้าสี่ ห้าสี่จอยเข้าตรงๆจาก พี พี เอฟ ซี จ้าหาสี่เนาะจ้ามาตัวเน้นเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าเด่นหารูดหามาจ้าสองตัวล่างแปดสามรูดไปเนาะจ้าเนาะแปดสามจ้าหน่วยปกติผลออกบนสองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ารูดไปเนาะจ้า สองตัวล่างออกหกสองหกสองจอยเข้าตรงๆจาก พี พี เอฟ ซี จ้าตรงๆจ้าหกสองจ้าเอามาตรงๆเนาะจ้าเนาะบ่ต้องกลับให้ยากจ้าหกสองมาตรงๆเด่นหกรูดหกมาจ้า มือนี่หาหกกระจายเนาะจ้า วี ไอ พี จ้าจอยให้เด่นห้าสี่รูดเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี เนาะบนออกหกสามหกสามหกจอยเข้าตัวกลับหกสามเนาะจ้าเอาเน้นๆจ้า พี พี เอฟ ซี จ้ามาเน้นๆเลยหกสามเนาะจ้าบน วี ไอ พี จ้าสองตัวล่าง วี ไอ พี สี่ศูนย์ สี่ศูนย์จอยจับคู่ลุดไปเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้า น่าเสียดายเนาะจ้าจอยเข้าเด่นสี่ลูดสี่จ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งเขาเข่าตรงๆเนาะจ้าเนาะสี่ศูนย์จ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ติดตามแนวทางห้าน้อยเนาะจ้าเข่าเต็มๆสามน้อยเลยจ้าสำหรับ สายลูดสายวิ่งกะน้อย วี ไอ พี กะสิได้บนล่างเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้จอยกะเข่าเต็มๆสามน้อยจ้าห้าสี่มาตรงๆจ้าห้าสี่เน้นๆจ้าปกติหกสอง หกสองเข้าตรงๆหกสอง วี ไอ พี สามหก สามหกจอยเข้าตัวกลับหกสามเนาะจ้าเน้นๆเลยจ้าเข้าตัวใดจังใดกับคอมเมนต์บอกจอยได้เด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ฮานอยสูตรแยกสามนอยของวันที่สิบห้านอยพิเศษจ้าจอยให้เด่น สาม สองรูดจ้า สามมีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้า สองจ้าสองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเจ็ดจ้าสองเจ็ดปกติจ้าเด่น หนึ่ง ศูนย์รูดจ้า อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเด้อพี่พี เอฟ ซี จ้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า วี ไอ พี เด่น สี่ สามรูดจ้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า ตัวเน้นจ้าสามสี่ สี่หก ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สามสอง สองแปด อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสวัสดีจ้า